พอว Online Learning Lesson บทเรียนออนไลน์ ป หนึ่ง ภาษาไทย หลักภาษาและการใช้ภาษาไทย
มาตรากน ให้นักเรียนสังเกตคำต่อไปนี้ เทียน ช้อน พยัญชนะต้นทอทหาร สระเอีย ตัวสะกดนอหนู ไม่มีวรรณยุกต์ สะกดว่า ทอ เอีย นอ อ่านว่า เทียน พยัญชนะต้น ชอช้าง สระอ ตัวสะกด นอหนู วรรณยุกต์ไม้โท สะกดว่า ชอ อนอ ชอน ไม้โท อ่านว่า ช้อนนะครับ คำว่าเทียนและช้อน มีส่วนที่เหมือนกันคือ มีนอหนูเป็นตัวสะกดนะครับ มาดูความรู้เรื่องมาตรากนกันนะครับ มาตรากน หรือแม่กน คือคำที่มีนอหนูเป็นตัวสะกด เช่น ฝน บ้าน เพื่อน หวาน คำที่มีเสียงเหมือนนอหนูเป็นตัวสะกด ได้แก่คำที่มี ยอหญิง นอเนน รอเรือ ลอลิง รอจุฬา เป็นตัวสะกด เช่น เหรียญ คุณ เนน ตาล วาน นะครับ ให้นักเรียนฝึกอ่านสะกดคำในมาตรากน คำ เพื่อน สะกดว่า พอ เอือ นอ เพื่อน ไม้เอก อ่านว่า เพื่อน เหรียญ สะกดว่า หอ รอ เอีย ยอ อ่านว่า เหรียญ คุณ สะกดว่า คอ อุ นอ อ่านว่า คุณนะครับ มาต่อกันเลยนะครับ คำ เนน สะกดว่า นอ เอ รอ อ่านว่า เนน ตาล สะกดว่า ตอ อา ลอ อ่านว่า ตาล วาน สะกดว่า วอ อา ลอ อ่านว่า วานนะครับ ให้นักเรียนฝึกอ่านคำในชีวิตประจำวันกันนะครับ
คน ฟัน ตุ๋น เปลี่ยน ถนน หาร บุญ เพ็ญ เชิญ ขวัญ การ ควร โจร พร เวร สาร พลาน ผล กล บอล วุ้นเส้น เพื่อนเล่น คนพาล การบ้าน สัญญาณ โบราณ ประมาณ อาหาร รางวัล เกื้อกูล วันสำคัญ ชวนกันอ่าน นิทานพื้นบ้าน ฉันกินหวานเย็น